มาดูเรื่องของเกาะกูดกันบ้างนะครับเกาะกูดเนี่ยมีท่านรองนายกเนี่ยสองท่านเนี่ยลงพื้นที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันเสาร์ก็เป็นท่านรองภูมิธรรม
ครับ ครับ ครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ก็เป็น
คุณอนุทิน
คิวของท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็ไปพร้อมคณะละครับเดินทางไปยังศาลาประชาคมเกาะกูดจังหวัดตราดเพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ก็พบปะและมอบนโยบายกับข้าราชการในพื้นที่ก็ถือโอกาสไปตรวจราชการด้วยนะฮะไปเกาะกูดเนี่ยไม่ได้ว่าใส่กางเกงขาสั้นเสื้อฮาวายนะฮะ
ครับ ครับ ไม่นะทำงาน
ท่านบอกว่าท่านอยากจะใส่เหมือนกันนะฮะเสื้อฮาวายกางเกงขาสั้นหมวกปานามาใส่รองเท้าแตะไปนะฮะแต่เนื่องจากเป็นข้าราชการและต้องการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนประกอบกับการตรวจราชการ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
และยังยืนยันด้วยว่าเกาะกูดเนี่ยเป็นของคนไทยอำนาจอธิปไตยในพื้นที่นี้ยังเป็นของคนไทยท่านก็ยกตัวอย่างมาว่านี่เห็นไหมผมเดินทางมาเนี่ยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตใช้เงินไทยเดินทางมาก็เหมือนเที่ยวเกาะแห่งหนึ่งในเมืองไทย
100% ครับ อืม ครับ
นะฮะก็ตอกย้ำว่าเกาะกูดเนี่ยยังเป็นของคนไทยแน่นอนคลายข้อกังวลข้อสงสัยอยากให้เกิดความสบายใจไม่มีใครเอาเกาะกูดไปจากประเทศไทยเป็นอันขาดแม้แต่ตารางนิ้วเดียวอย่าสนใจว่าเส้นลากนั้นมาจากไหนลากโดยใครเพราะมันมีความชัดเจนอยู่แล้วและยังบอกด้วยว่าวันนี้หากพูดคุยเรื่อง
ครับ อืม
MOU 44 เขากำหนดเอาไว้ตั้งแต่ปี 2544เพื่ออะไรฮะเพื่อวางกรอบในการคุยเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาเป้าหมายก็คือให้เกิดการหารือร่วมกันระหว่างคณะกรรมการด้านเทคนิคที่แต่ละประเทศตั้งขึ้นซึ่งมีหัวข้อแนวทางในการพัฒนาทรัพยากรปิโตรเลียมใต้ทะเลเพราะในอ่าวไทยมีก๊าซปิโตรเลียมน้ำมันทรัพยากรธรรมชาติมากมายเราต้องหาวิธีการนำขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์และความมั่นคงทางพลังงาน
ครับ ครับ
ค่าใช้จ่ายพลังงานก็จะลดลงอันนี้คือมุมมองของคุณอนุทินก็บอกว่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเกาะกูดมันเป็นเรื่องของใต้ทะเลใต้พื้นน้ำเป็นเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
MOU
ครับ
44 ไม่เกี่ยวอะไรกับเกาะกูด
อืม
นะฮะถ้าเอาขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ย ค่าใช้จ่ายพลังงานก็จะลดลง
ครับ
พูดง่ายๆน้ำมันจะถูกแก๊สจะถูกว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมครับ
และนอกจากนี้วัตถุประสงค์ที่จะแบ่งเขตเศรษฐกิจจำเพาะอย่างไรก็ให้เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศถ้าการพูดคุยกับชาวบ้านอ่านถ้อยคำใน MOU 44 ก็งงนะฮะตั้งแต่นาทีแรกก็เอาเป็นว่าสรุปคือ2ประเทศมีทะเลขวางกั้นกันประเทศหนึ่งขีดเส้นหนึ่งอีกประเทศหนึ่งก็ขีดอีกเส้นหนึ่งแล้ว2ประเทศก็ดันมาเกยกันก็เลยเกิดพื้นที่ทับซ้อน
ครับ
พูดง่ายๆพอขีด2เส้นปุ๊บเนี่ยมันมีพื้นที่ที่ไม่สามารถตกลงกันได้ที่เขาเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อนพอเป็นเช่นนี้ถามว่าเอาไงดีรบกันเลยไหมเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันบอกว่าสมัยนี้ไม่ใช่หรอกครับ
อืม ครับ
ต้องมีการตั้งคณะกรรมการ2ประเทศคุยกันยึดหลักสากลคือกฎหมายระหว่างประเทศทรัพยากรเรื่องของเขตทางทะเลว่าจะขีดทางทะเลออกไปยังไง
ครับ
จึงเป็นเรื่องของคณะกรรมการทั้ง2ประเทศที่จะตั้งขึ้นมาพูดคุย MOU 44 ไม่ใช่สัญญาที่จะขุดออกไปกี่กิโลหรือขุดร่วมกันหรือไม่ซึ่งยังไม่ถึงจุดนั้นเลยครับ
อืม
เพียงแต่หาความเห็นร่วมกันก่อนว่าแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศครอบครองเท่าไหร่ในทะเล คุณอนุทินบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของดินแดนไม่ใช่เรื่องของแผ่นดินเกาะกูดเป็นของประเทศไทยเรื่องของเกาะกูดไม่มีอยู่ใน MOU 44 เมื่อเห็นตกลงกันเมื่อไหร่ MOU ก็คงจะมีการสร้างสนธิสัญญาพัฒนาร่วมกันซึ่งส่วนนั้นเนี่ยไกลไปกว่าจุดนี้ครับยังไปไม่ถึง
ครับ
รัฐธรรมนูญแต่ละประเทศเชื่อว่าในแต่ละประเทศก็คงระบุเอาไว้เช่นกันก่อนที่จะไปทำสนธิสัญญากับใครต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาก่อนเหมือนของไทยละครับถ้าจะทำเรื่องของสนธิสัญญาเกี่ยวกับดินแดนยังไงก็ต้องผ่านสภาอันนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับมีขั้นตอนเยอะไม่ใช่ว่า
ครับ อืม
MOU 44 จะทำให้ไทยเสียดินแดน
ครับ
ท่านก็ว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่อยากให้ชาวบ้านเกาะกูดนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนกังวลใจ
อืม
นะครับหรือมีนักท่องเที่ยวเห็นข่าวแบบนี้ชะลอเที่ยวเกาะกูดยกเลิกห้องพักตรงนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ยืนยันครับเกาะกูดเป็นของคนไทย
ครับ
100% นะฮะ
ครับอืม